คลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงแอปกู้เงินน้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่สมัครผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรใหม่หรือว่าบริษัทลูกของธนาคารออมสินก็ได้นะครับที่ชื่อว่าบริษัทเงินดีๆจำกัดนะครับส่วนแอปพลิเคชันเขาจะชื่อว่า Good Money by จี เอส บี นะครับและในตัวแอปนะครับจะมีสองสินเชื่อใหม่นะครับก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money นะครับกับสินเชื่อ Nano Good Money ครับรายละเอียดของสินเชื่อสองตัวสองแบบนี้นะครับเราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆผู้ชมสามารถหารับชมย้อนหลังได้ในช่องนี้ครับเท่ากับว่าคลิปนี้นะครับสาระสำคัญนะครับจะพูดถึงการสมัครสินเชื่อบนแอปพลิเคชัน Good Money by จี เอส บี แต่วิธีการดาวน์โหลดการลงทะเบียนใช้งานการยืนยันตัวตนการขอสมัครสินเชื่อการขอสินเชื่อนะครับการยืนยันรับวงเงินวิธีปรับวงเงินและวิธีชำระสินเชื่อครับโอ้โหตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่าแล้วเรามาเริ่มทีละขั้นตอนกันเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับขอเกริ่นนิดนึงนะครับสินเชื่อในแอปพลิเคชัน Good Money by จี เอส บี สมัครผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับแล้วสินเชื่อสองตัวนี้นะครับสมัครได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำอาชีพอิสระหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับอาจจะง่ายต่อหลายคนนะครับหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่ขอทวนอีกรอบนึงเผื่อใครยังไม่รู้นะครับถ้าคุณเป็น Android นะครับให้เข้าไปที่ Google Play นะครับส่วนถ้าคุณเป็นมือถือ iPhone หรือ iOS เนี่ยให้เข้าไปที่ Play Store ครับแล้วก็พิมพ์แบบภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับภาษาอังกฤษก็พิมพ์สะกดติดกันเลยว่า Good Money นะครับถ้าภาษาไทยก็พิมพ์ยากนิดนึงนะครับก็พิมพ์ว่า Good Money เช่นเดียวกันครับพอเจอแล้วนะครับหน้าตาอย่างนี้นะครับก็กดติดตั้งได้เลยครับพอดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จนะมาสู่ขั้นตอนจริงๆจังๆขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือลงทะเบียนใช้งานนะครับในส่วนของการลงทะเบียนใช้งานนะครับอย่างแรกเลยลองเปิดแอปพลิเคชันเลยครับแล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบครับในหน้าถัดมาเขาจะให้เรายืนยันรหัส โอ ที พี นะครับก็กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็กดปุ่มส่ง โอ ที พี พอได้รหัสแล้วนะครับจาก เอส เอ็ม เอส เราก็เอารหัสนั้นเนี่ยมากรอกในช่องว่างครับและในบรรทัดล่างนะครับรหัสผู้แนะนำนะครับถ้ามีก็ใส่นะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับเสร็จแล้วกดปุ่มยืนยันครับในหน้าถัดมานะครับจะเป็นการให้ความอนุญาตในการเก็บข้อมูลครับเราก็อ่านอ่านไปนะครับติ๊กคำว่ายินยอมแล้วก็กดปุ่มยืนยันครับแล้วหน้าถัดมานะครับเขาจะให้เราเลือกวิธีการยืนยันตัวตนครับจะมีวิธีการยืนยันตัวตนดังนี้นะครับอย่างแรกคือยืนยันตัวตนผ่านแอป MyMo ของธนาคารออมสินนะครับซึ่ง Pepper คิดว่าวิธีนี้เนี่ยง่ายที่สุดแล้วครับวิธีถัดมานะครับคุณสามารถไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้ครับและวิธีถัดมานะครับเป็นวิธีการยืนยันตัวตนด้วยระบบ อี เค วาย ซี ครับวิธีนี้เราต้องเตรียมบูโรตัวเราเองด้วยแบบที่มีคะแนนนะครับมันก็เลยจุกจิกครับ และวิธีสุดท้ายนะครับ ยืนยันตัวตนด้วย เอ็น ดี ไอ ดี ผ่านแอป MyMo ครับส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับผมวิธีแรกง่ายที่สุดครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ แนะนำให้ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสิน และก็เชื่อมกับแอป MyMo ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะสมัคร Good Money ตัวนี้ครับ และในขั้นตอนใหญ่ถัดมานะครับ ในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับ เรามาดูวิธีแต่ละแบบกันเลยนะครับ แบบแรกนะครับ ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับขั้นตอนนี้นะครับคุณจะต้องเป็นลูกค้าของธนาคารออมสิน และก็มีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนนะครับ ได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องเตรียมบัตรประชาชน บัญชีธนาคารออมสิน แล้วก็แอป MyMo ครับ เลือกวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอป MyMo แล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อครับถัดมานะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราให้อยู่ในกรอบที่เขาวางไว้นะครับ ตรวจสอบนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบทุกช่อง เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้วกดปุ่มยืนยันครับ แล้วจะมาหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราสลับแอปพลิเคชันนะครับ เราก็กดที่ปุ่มเปิดแอปพลิเคชัน MyMo ครับ หน้าจอก็จะสลับไปที่แอป MyMo นะครับ เราก็เข้าสู่ระบบ MyMo ครับ ถัดมายอมรับข้อกำหนดเพื่อดำเนินการต่อนะครับ เมื่อตรวจสอบข้อกำหนดแล้วนะครับ กดปุ่มยินยอม แล้วก็เริ่มสแกนใบหน้านะครับ กดปุ่มสแกนใบหน้า และอย่างที่เขาแนะนำนะครับ การสแกนใบหน้าเนี่ยให้อยู่ในที่มีแสงสว่างเพียงพอ ถ่ายหน้าตรงนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรปิดบังหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหรือหมวกนะครับ แล้วก็ระวังนะครับ หลีกเลี่ยงการถ่ายรูปย้อนแสงนะครับ อย่าให้พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังเรานี่นะครับ อันนั้นจะเป็นการย้อนแสงครับพอสแกนใบหน้าเสร็จนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับเด้งขึ้นมา พอเราตรวจสอบข้อมูลเสร็จนะครับ กดปุ่มยืนยันครับ ถัดมาขอรหัส โอ ที พี โดยกดปุ่มถัดไป พอรหัส โอ ที พี ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส มือถือเราก็เอามากรอกนะครับผม พอยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแอปพลิเคชัน Good Money ครับผม และนี่จะเป็นวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอป MyMo ของธนาคารออมสินนะครับ ส่วนยืนยันตัวตนวิธีที่สองก็คือคุณก็ไปที่สาขาของธนาคารออมสินทุกสาขาเลยนะครับ ไปยืนยันตัวตน สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือบัตรประชาชนและก็แอปพลิเคชัน Good Money ครับผม ซึ่งใครที่เลือกยืนยันตัวตนที่สาขานะครับ สามารถทำขั้นตอนนี้รอไว้ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปพบเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือเริ่มต้นสแกนใบหน้านะครับ โดยที่ทำตามข้อแนะนำเขานะครับ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนให้อยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะครับ ยิ่งช่องที่มีดอกจันนะครับ อันนั้นเน้นว่าสำคัญนะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่มยืนยันนะครับ พอยืนยันเสร็จนะครับ ก็ให้เราไปติดต่อธนาคารออมสินสาขาที่เราสะดวกครับ พอไปถึงคิวเรานะครับ พบเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ก็บอกมายืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็กดปุ่มกดเมื่อพบกับเจ้าหน้าที่ธนาคารครับ และสามารถตรวจสอบสถานะนะครับ โดยปุ่มตรวจสอบสถานะครับซึ่งขั้นตอนนี้นะครับเหมือนจะง่ายนะครับ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผม แต่จะง่ายสำหรับคนที่ไม่ถนัดเรื่องของ ไอ ที หรือว่าเรื่องของแอปพลิเคชันมือถือครับผม ส่วนวิธีการยืนยันตัวตนอีกวิธีคือผ่าน อี เค วาย ซี นะครับ ขั้นตอนนี้จุกจิกเหมือนกันนะครับ เพราะสิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือบัตรประชาชนนะครับ กับข้อมูลเครดิตบูโรแบบมีคะแนนนะครับผม โอ้โห แบบมีคะแนนก็ สองร้อย บาทไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ลองมาดูนะครับ ถ้าคุณเลือกวิธีนี้นะ และอย่างที่ว่าก็คือขั้นตอนสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็มาถ่ายบัตรประชาชนให้อยู่ในกรอบนะครับ พอลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ก็เตรียมตั้งค่ารหัสพินครับไม่ว่าคุณจะยืนยันตัวตนด้วยวิธีใดก็ตามนะครับ เมื่อกี้นะครับ พอยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ คุณจะมาสู่ขั้นตอนการสร้างรหัสพินครับ ขั้นตอนการเริ่มใช้งานนะครับ มี สาม ขั้นตอน อย่างแรกนะครับ ให้ตั้งรหัสพินด้วยเลข หก หลักนะครับ แล้วก็ยืนยันด้วยรหัสเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ สองนะครับ ให้ความยินยอม ในเรื่องของข้อกำหนดเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ และก็ให้ความยินยอมในเรื่องของการเก็บข้อมูล เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดนะครับ กดยืนยันครับสุดท้ายในการตั้งรหัสพินนี้นะครับ ก็คือตั้งค่าการใช้การตรวจสอบ ความถูกต้องทางชีวภาพ หรือการสแกนใบหน้านะครับ ในการเข้าการใช้งานแอป Good Money ครับ แล้วก็ตั้งค่าการปลดล็อกแอปด้วยการสแกนใบหน้า กดปุ่มเริ่มใช้งานเลยครับ ขั้นตอนใหญ่ถัดมานะครับ ในเรื่องของการขอสมัครสินเชื่อแล้วครับเขาจะให้เราตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนของเราครับเมื่อกดตรวจสอบแล้วนะครับ ก็กดที่ปุ่มยืนยัน เสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะพาเรากลับมาที่หน้าแรกของแอปพลิเคชันครับ แล้วเราก็เริ่มขั้นตอนการขอสินเชื่อโดยการกดปุ่มที่คำว่าสมัครเลยนะครับ หน้าถัดมานะครับ จะมีผลิตภัณฑ์สินเชื่อทั้งสองแบบให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพนักงานประจำกับเจ้าของกิจการนะครับ แล้วคนที่เป็นอาชีพอิสระนะครับ ใช้แต่ statement ในการหมุนเวียนบัญชีเนี่ย ก็เลือกที่ Nano Good Money ครับ พอเลือกประเภทสินเชื่อได้แล้วนะ ในส่วนข้อมูลของการสมัครสินเชื่อนะครับ ตรงนี้จะแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นกับอาชีพของเรา ไม่ว่าเราจะเป็นพนักงานประจำหรืออาชีพอิสระ หรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในส่วนของกลุ่มที่เป็นข้าราชการ หรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจก็ถือว่าไปอยู่ในกลุ่มพนักงานประจำนะครับ กลุ่มนี้นะครับให้เตรียมสลิปเงินเดือนกับ statement ไว้นะครับ ส่วนกลุ่มอาชีพอิสระนะครับให้เตรียม statement ไว้นะครับ กลุ่มที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับให้เตรียมเอกสารการจดทะเบียนนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ หน้าแอปจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระนะครับ หน้าแอปจะเป็นอย่างนี้ครับ และถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับ หน้าแอปจะเป็นอย่างนี้ครับ โดยที่อาชีพคุณจะเป็นแบบไหนนะครับ วิธีการกรอกจะคล้ายกันนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกเกี่ยวกับข้อมูลอาชีพ รายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับ แล้วก็เลือกวงเงินจำนวนงวดในการผ่อน แล้วก็วันชำระที่เราต้องการนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ปุ่มดำเนินการต่อนะครับ เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารที่เราต้องการรับเงินนะครับ ถ้าเราได้รับการอนุมัตินะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับ เราต้องเตรียมหน้าบุ๊กบัญชีนะครับ เพื่ออัปโหลดเข้าไปด้วยครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ หน้าถัดมาเขาจะให้เราอัปโหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ เตรียมเตรียมสลิปเงินเดือนและ statement ถ้าเป็นอาชีพอิสระเตรียม statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ถ้าคุณเป็น เจ้าของธุรกิจนะครับก็เตรียมเอกสารการจดทะเบียนบริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับหรือจะหจกหรือใบทะเบียนพาณิชย์นะครับร้านค้านะครับแล้วก็เตรียม statement หกเดือนครับ พอเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับมาตรวจสอบข้อมูลครับตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนและวงเงินนะครับตรวจเสร็จแล้วกดยืนยันแล้วก็รอเจ้าหน้าที่เครดิตเขาอนุมัตินะครับภายในสามวันทำการแต่ก็อย่างที่เขาโฆษณาไว้ครับจุดเด่นของเขานะครับถ้าอนุมัติแล้วเงินก็คงเข้าเลยนะครับภายในห้านาทีแล้วครับถัดมานะครับการให้ความยินยอมกดเข้าที่เมนูหน้าหลักนะครับนะครับซ้ายล่างนะครับผมเสร็จแล้วนะครับกดเข้าที่เมนูตรวจสอบสถานะซึ่งหน้านี้นะครับสถานะถ้ามันบอกว่ายังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาสินเชื่อเนี่ยก็หมายถึงรอเจ้าหน้าที่อนุมัติอยู่ครับให้กดที่ดำเนินการต่อหรือว่ากลับไปที่หน้าแรกก็ได้ครับ และถัดมานะครับในขั้นตอนใหญ่ถ้าคุณได้ข่าวดีนะครับได้รับการอนุมัติขั้นตอนถัดมาก็มายืนยันรับวงเงินนะครับโดยที่หน้าจอแอปนะครับคุณได้รับการอนุมัติมันจะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นสีเขียวๆขึ้นมานะครับแล้วก็กดที่ดำเนินการต่อครับทั้งนี้นะครับระบบจะส่งการแจ้งเตือนผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ทางข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับเราสามารถกดรับวงเงินได้ภายในสิบห้าวันครับ ถัดมาอีกขั้นตอนใหญ่ขั้นตอนหนึ่งนะครับวิธีการปรับวงเงินนะครับแต่วิธีการนี้นะครับไม่ใช่ปรับขึ้นนะครับมีแต่ปรับลงนะครับบางคนอยากกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวใช่ไหมครับสมมุติวงเงินอนุมัติมาเท่าไหร่นะครับสามารถเลือกปรับลงตามความเหมาะสมที่เราต้องการใช้จริงๆได้ครับเขาบอกว่าท่านสามารถปรับเปลี่ยนวงเงินระยะเวลาที่ต้องการผ่อนชำระแล้วก็เลือกวันครบกำหนดชำระได้นะครับแต่ต้องไม่เกินที่ได้รับการอนุมัติมาครับเสร็จแล้วก็รับวงเงินโดยกดปุ่มยืนยันครับถัดมานะครับอ่านสัญญาสินเชื่อกดปุ่มยืนยันการทำสัญญาสินเชื่อกรอกอีเมลนะครับที่ใช้ในการส่งสัญญาสินเชื่อผ่านทางอีเมลครับกดปุ่มส่ง โอ ที พี แล้วก็ไปที่อีเมลนะครับเอารหัส โอ ที พี ที่ได้รับกลับมากรอกครับพอกรอกเสร็จนะครับระบบก็จะส่งสัญญานะครับไปทางอีเมลเสร็จแล้วก็กดกลับไปสู่หน้าหลักนะครับวงเงินก็จะเข้าสู่บัญชีที่คุณได้ลงทะเบียนไว้อัตโนมัติครับแล้วนี่ก็เป็นขั้นตอนตั้งแต่ดาวน์โหลดแอปจนถึงสมัครแอปยืนยันตัวตนจนรับวงเงินนะครับ แล้วมาปิดท้ายที่อีกขั้นตอนใหญ่ขั้นตอนหนึ่งนะครับการชำระสินเชื่อนะครับก่อนอื่นบอกเลยนะครับอยากให้ทุกคนรักษาเครดิตชำระสินเชื่อให้ตรงเวลาไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อยี่ห้อไหนก็ตามนะครับเพื่อรักษาเครดิตบูโรของเราเองด้วยครับวิธีชำระคืนเงินกู้ยืมนะครับมีสี่ขั้นตอนครับเราก็เปิดแอป Good Money นะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบยอดเงินคงเหลือหรือยอดเงินที่ต้องชำระได้ที่ปุ่มนี้เลยครับสินเชื่อของฉันนะครับอยู่ตรงกลางล่างเลยครับพอกดแล้วนะครับตามรูปนะฮะจะเห็นคำว่าชำระเงินนะครับเราสามารถเลือกชำระแบบเต็มจำนวนหรือระบุจำนวนเงินที่ต้องการชำระก็ได้นะครับเสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปครับมันก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code นะครับให้เรากดปุ่มบันทึกรูปไว้นะครับแล้วก็นำ คิว อาร์ Code รูปนี้นะครับไปชำระผ่าน แอปพลิเคชันของธนาคารที่เรามีก็ได้ครับ ซึ่งถ้าหากเราทำการชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้าสินเชื่อของฉันนะครับ จะขึ้นประวัติการชำระเงิน เป็นยอดเงินที่เราได้ชำระไปครับ แล้วก็มีแถมท้ายนะครับ เขาบอกว่าคุณสามารถขอสินเชื่อใหม่ได้นะครับ ในกรณีกรณีที่ชำระคืนเงินกู้เดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อเดิมครับ จบแล้วครับกับขั้นตอนวันนี้เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดแอปยันชำระเงินกู้เขาเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อย่าไปโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ อันนี้สมัครผ่านแอปล้วนๆเลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ พบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้เปปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ